สวัสดีจ้ะทุกคนอร่อยแบบง่ายๆวันนี้เสนอเมนูกุ้ง ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะ อ่านี่เลย จะทำยังไงไปดูกันเลยจ้า เอาจ้าเราจะทำกุ้งผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็จะมีกระเทียมสับ มีกุ้งสด มีต้นหอม หั่นเรียบร้อยแล้วนะ พริกตุ้มเขียว พริกตุ้มสีแดง มีหัวหอมใหญ่ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซอสแม็กกี้ ซอสปรุงรสนะจ๊ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ เม็ดมะม่วง เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยจ้า เอาจ้า แล้วก็ตั้งน้ำมันลงไปแล้วนะ เรากระเทียมลงไปผัดเลย ผัดจนกระเทียมหอมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเอากุ้งกับหอมใหญ่ใส่ลงไปเลยจ้ะ แป๊บนึงเดี๋ยวขอนะนะเอากุ้งกับหอมใหญ่ใส่ก่อนนะนะก็เอากุ้งกับหอมใหญ่ใส่ลงไปแล้วนะจ๊ะทำไมถึงเอาใส่ไปพร้อมกัน เพราะว่าหอมใหญ่เนี่ยมันจะสุกช้า ส่วนกุ้งอะมันสุกเร็ว ก็เลยใส่ไปด้วยกันซะเลย แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงเลยจ้ะ น้ำตาล น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสแม็กกี้ แล้วก็คลุกเลย อ่ะพอกุ้งเราได้ที่แล้วนะกำใกล้จะสุกแล้วเราก็ใส่ พริกตุ้มสีเขียวกับสีแดงลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวนะขอชิมก่อนนะ ขอน้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึง เอาจ้าหลังจากที่เราใส่ทุกอย่างไปแล้วนะ เราก็เสร็จละ นี่เดี๋ยวมาตักใส่จานเลย จริงๆเราจะใส่พริกใหญ่เม็ดใหญ่ทอดก็ได้นะ มันจะดูสีสันน่ากิน แต่วันนี้นะมีแขกเขาไม่กินเผ็ดจ้ะ ก็เลยเอามันแบบอย่างเงี้ย แบบเด็กๆกินได้ด้วย คือเด็กเล็กกินได้ด้วย อืม อ่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาที่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ไปลองทำกันดูจ้ะ ไม่ยากเลย โชคดีจ้ะ สวัสดีจ้า